ดีครับคลิปนี้นะครับเราสั่งไฟตุ้มนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ไฟตุ้มก็มีหลายราคานะครับนี่สั่งมาจาก Lazada บางครั้งก็จะ บางราคาก็จะมีราคาอยู่ที่100กว่าบาท140 150 160นะครับ บางราคาก็ สูง ถึง100ถึง300 400 500 600 700 800แล้วแต่นะครับ ก็ เอาจริงๆนะครับใครที่สั่งซื้อของก็อยากจะได้ของถูกเนาะที่ราคาดี อันนี้ผมไม่ได้เกี่ยวกับ ผมไม่มีเกี่ยวกับ ยี่ห้อของแบรนด์นี้นะครับแบรนด์อะไรก็ยังจำไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยว เห็นเขารีวิวกัน มาสักพักหนึ่ง มีช่อง YouTube นี่แหละครับรีวิว เหตุผลที่สั่งซื้อตัวนี้นะครับก็คือสั่งซื้อมาให้คุณแม่นะครับ คุณแม่ใช้ ตอนนี้ก็ ดูการ รีวิวจากร้านค้าเขาก็ แผงใหญ่นะครับแต่รู้สึกกล่องนะครับมีรอยเปิดมาแล้วนะครับ มันจะเป็นแผงเล็กๆ <laughs> น่าจะ ไม่ตรงปกเท่าไหร่ ราคาตัวนี้ซื้ออยู่ที่200จำไม่ได้260หรือ270แล้วแต่เพื่อนๆจะหาได้นะครับ เดี๋ยวครับขอไปแกะยาก เนี่ยครับเล็กๆขนาดเท่าฝ่ามือนะครับใครที่จะสั่งในราคาประมาณ200กว่าบาทนะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชม ยี่ห้อเดี๋ยวนะครับเห็นเขารีวิวยี่ห้ออะไรนะอ๋อจำไม่ได้ <laughs> อ้าว ไม่ตรงปกซะแล้วจะโดนไหมเนี่ย370 วัตต์อันนี้อย่างโม้นะครับบอกเลยเชื่อไม่ได้นะครับ น่าจะประมาณสัก40วัตต์ถ้าเป็นวัตต์จริงๆนะครับเนี่ยไม่ตรงปกนะครับ <laughs> อาจจะโดนซะแล้วนะครับครั้งนี้ ผมสั่งซื้ออะไร จำไม่ได้ จำได้แต่ว่า สั่งซื้อของ TC Tech อะไรนี่แหละครับ เห็นเขารีวิวมาโดนไม่ตรงปกซะแล้ว <laughs> ของมาส่งนะครับตอนนี้เวลา ถอดออกมีอะไรบ้าง ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับแดดเริ่มอ่อนแล้วครับผมก็จะทำการ ชาร์จแล้วก็ใช้ให้ท่านผู้ชมรีวิวให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับแถมถ่าน2ก้อน บางคนก็อาจจะเจอดีนะครับถ่านที่แบบใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> มีรีโมทนะครับไม่รู้ว่ารีโมทจะใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวก็รู้นะครับผม <laughs> โอ้โห แต่ อันนี้ก็คือที่ชาร์จ เนาะอะแดปเตอร์ เหมือนกับชาร์จโทรศัพท์ เราโอ้ไฟใหญ่นะครับ บิ๊กบิ๊กบิ๊ก มันมีอะไร ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นอะไร พี่บิ๊กพี่บิ๊กอะไรพี่เบิ้มอะไรนะครับ พี่เบิ้มอาจจะใหญ่กว่านี้นะครับไฟตุ้มไฟตุ้มเดี๋ยวเอามา นี่นะครับเป็นน้องๆของเป๊ปซี่ขวดลิตรกว่านะครับ โอเคนะ แผงโซลาร์เซลล์แผงเล็กนะครับ เนี่ยแผงเล็กเท่ากล่องนี่แหละครับผม นี่ ไม่ใหญ่นะครับ อ่ะ ก็ นี่ ปึ๊บ เสียบสาย USB เราจะทำไงเนี่ย ก็ไม่เคยซื้อแล้วก็ไม่เคยใช้นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับพอที่จะเข้าใจแล้วเนาะ สายชาร์จตัวนี้นะครับ น่าจะต้องต่อกับสาย USB ตัวนี้ปึ๊บประมาณนี้นะครับ ต่อเข้าตรงนี้แล้วส่วนปลายที่เป็นแจ็ค ก็จะเอาเข้าตรงรู ตรงนี้ โอเคไหมครับ <laughs> เดี๋ยวจะทำการชาร์จนะครับผม ประมาณสักได้อยู่สักชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็แดดก็ไม่มีอีกซะด้วยนะครับก็โอเคเดี๋ยว จะมาดูว่าได้ทั้งคืนไหม ได้ประมาณ4ชั่วโมงก็บุญแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวชาร์จไว้ก่อนนะครับผม สั่งของก็ให้ระวังหน่อยนะครับพี่น้องปุ่มตรงนี้นะครับเกือบจะหลุดออกมานะครับไม่รู้ว่าเครื่องตัวนี้จะใช้ได้ไหมนะ <laughs> ดูถ่านครับดูถ่านโอ้ยถ่านอย่างเน่า เป็นสนิมหมดแล้วนะครับตะกั่วกดออกหมดแล้ว เห็นไหมครับ ทิ้งเรียบร้อย <laughs> ไปหาซื้อมาแล้ว ถ่าน 3A <laughs> ชีวิตเนาะชีวิต สั่งครั้งแรกก็โดนซะละ อย่าบอกว่าชาร์จไม่เข้า ซื้อไปให้คุณแม่คุณแม่ก็จะร้องจากนะครับผม รีโมทก็จะมีไปดูรีวิวมาเยอะนะครับแต่ว่าสั่งก็ไม่รอดเหมือนกันนะ5ชั่วโมงกับ8ชั่วโมงนะครับ on auto ปิดโอเค มาทดสอบกันเลย ตอน เราก็ทำการชาร์จแบบนี้แหละเอาแบบบ้านๆนี่แหละ แต่คุณแม่ไม่ได้ใช้ให้ถึงเช้าหรอกนะครับ ว่าจะทดสอบให้ดูแล้ว ปึ๊บ ไม่เคยใช้นะครับลองกดปุ่ม แบบนี้ก่อน on off ปึ๊บ ไม่ขยับสีแดง ไม่เคยใช้จริงๆนะครับ on น่าจะเปิดตรงนี้มั้ย ปึ๊บ เป็นไง ไม่กระตือ อ้าว เสร็จเรียบร้อย แต่เห็นบางคลิปรีวิวบอกว่าถ้าชาร์จกับสาย USB แล้วถึงจะเปิดได้นะ เราจะมาลองดูกัน หลายๆรูปแบบ ต่อไป ก็มาชาร์จไฟบ้านนะครับ ชีวิตนะครับ อันนี้ก็ Made in China นะครับ เวลาชาร์จแล้วจะระเบิดตุ้มตามใส่หัวไหมนะครับ เอา ไปเลยปึ๊บ ตุ้ม มีไฟนะครับ เอาละ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ชาร์จแบบไฟโซลาร์เซลล์แล้วไม่มีไฟตายแล้ววะ ชีวิตอีกชีวิต เอ้า on ลองดู เปิด on โอเค ติด เอายังไง อันนี้ 5 ชั่วโมง ถ้ากด 5 ชั่วโมงปุ๊บ มันจะกระพริบแบบนี้ตามโฆษณาดีวะ 8 ชั่วโมงปุ๊บปุ๊บ มันก็จะพริบแบบนี้ ได้ เอาไง แล้วก็เอา 5 ชั่วโมงดีกว่า ประมาณนี้ off ปิด โอเค รีโมทตัวนี้สอบผ่าน โอเคครับ รีโมทสอบผ่าน แต่ว่าอยากรู้ว่าไฟโซลาร์เซลล์ไอแผงชาร์จโซลาร์เซลล์ทำไมมันไม่ผ่าน เอาไงกัน เอาเมื่อกี้กระพริบแล้วหยุด เอาไง เอา on ใหม่ดิ แล้วก็ปิดดิ กระพริบ สักพักมันหาย หมายความว่าไง เดี๋ยวจะไปชาร์จโซลาร์เซลล์ลองดูว่ามันจะชาร์จเข้าไหม มันจะกระพริบไหมนะครับ แต่ว่าชาร์จโซลาร์เซลล์มันไม่กระพริบเมื่อกี้นี้ นั่นไง หยุดกระพริบแล้ว ถือว่าเต็มไหม อันนี้ก็ไม่รู้ไม่เคย ใช้งาน ใครที่เคยใช้คอมเมนต์ให้ด้วยเด้อ พอจะรู้นะครับ อันนี้ไม่ได้เสียบอะไรเลย แต่ว่าเราลองมากดรีโมทดู on น่ะ สว่างเด้อ นี่ กดตัวเดิมปุ๊บ หรี่ลง กดอีกตัวเดิมอีก หรี่ลง แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็สว่างจ้า แล้วก็ปิดก็ได้ แสดงว่าถ้าเรา ชาร์จโซลาร์เซลล์เนี่ย มันจะมี แบบว่ามีแสงสว่างมันจะไม่สว่าง พูดยังไงวะ งง คือถ้าเราชาร์จโซลาร์เซลล์ถ้ามีไฟเข้าจะไม่สว่าง เมื่อแผงโซลาร์เซลล์ดับลง หรือแสงอาทิตย์ดับลง ไฟถึงจะติดและก็จะใช้งานรีโมทได้พูดอย่างนั้น แต่ถ้าเราใช้ไฟบ้านใช้อะแดปเตอร์ตรงนี้ชาร์จปุ๊บ มันจะไม่ใช่ไฟของแสงสว่าง ไม่ใช่ไฟของแสงอาทิตย์ มันจะเป็นไฟที่วิ่งเข้าตัวนี้ แล้วก็จะสามารถ ใช้รีโมทได้ โอเค พอจะเข้าใจ แล้วผมก็พูดเท่าที่ผมเข้าใจ <laughs> โอเคครับผม แล้วเราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แผงอยู่บนหลังคานะครับผม แผงอยู่บนหลังคา แล้วก็ หลอดตุ้ม อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก็แปลกนะครับ ตอนนั้นเราชาร์จแล้ว กดสวิตช์ไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าพอตอนนี้กดขึ้นนะครับ เราทดสอบดูแล้วปุ๊บ อ้าว งงครับ ไม่รู้เกิดยังไงขึ้นนะครับ แล้วก็ปิด ปั๊บ หรือเป็นกับว่า แดด อ่อน แดดตอนที่เวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ แดดอ่อนๆหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เราก็เริ่มจะงงกันแล้ว ถ้าแผงไม่มีชาร์จ ไฟก็จะเริ่มติดแล้วมั้งเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็ มารีวิวซื้อหลอดไฟตุ้มโซล่าเซลล์เป็นครั้งแรกก็โดนไม่ตรงยี่ห้อซะแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ ถ้าซื้อก็โปรดใช้วิจารณญาณและก็ ศึกษาเยอะๆ ผมศึกษาเยอะแต่ก็ยังโดนนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ